สวันดกครับวันนี้ก็จะมีแล้วั้ที่ํานะครับเดินทางจากกุงเทพไปลำปางครับมีและวขัามเตืนะครับผมกระอเตอก็รู้จะทำรับนั่งรอแข่งดึแค่ไหครับก็จะมาเร็รว,ารรวารย,ยางถึงนบดหน่อครับซึ่งเปลี่ยนมาเมื่อวานครับผมลอ,อยยางแมสเซอร์ าร้อยยี่สิบเจ็ดสิบกว่าสิบห้านะครับ, 120, 70, 70รบยางหน้ายางหลังก็ร้อยสี่สิบเจ็ดสิบกสี่นะครับหลังจากใช้งานมาได้กี่กิโลครับจากกรุงเทพมาถึงนี้ก็ประมาณ3ามสิบล้านโลครับรู้สึกว่าชอบเลยครับยางตัวนี้ ไอ้เลนะครับสิมทางดําทางฝนะครับหลังจากที่ใช้งานมารู้สึกว่ามันเกาะถนนดีนะครับเนิบครับวิ่งทางไกลเจอถนนคูขะไม่มีความรู้สึกเลยนะครับผมเหยียดเส้นขาวเส้นแถบสีบนท้องถนนไม่มีความรู้สึกเลยนะครับนิ่มครับผม ตอนแรกนึกว่าจะเสียงดังไม่ดังนะครับยิงที่ผมมีร้อยหสิบยักจิบก็ไม่มีการสายมีการสายในบางที่นะครับแนะนำเลยครับเพื่อนๆแต่ราคาก็จะแพงนะครับตูวนี้ห้าพันสองร้อยบาทกับเนื้อเสื้อคาร์บรูสติงผมไซส์เอ็กซ์หนึสามร้อย ก่อนหน้านี้ก็ใช้ยงางนสุไอเอสซ์นะครับสายได้ประมาณหมืน่นหมืน่นหมื่นหกจุดพันโลครับหมดแล้วครับวันนี้ก็จะเข้าหน้าฝนเลยเลยใส่ตัวกิ่งบาดาโจนะครับผมใครอยากฟองก็แนะนำเลยนะครับครับผม